จากท่าตายของวีร่าและมุมองศาของ biron ทุกคนก็น่าจะเดากันได้ไม่ยากนะครับผมว่าวันนี้เราจะมารีวิว biron ตัวละครใหม่ในเกม rov ที่มาพร้อมกับ skin ยูจิในจูจูสึไคเซ็นแต่ผมไม่มีตังค์เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็จะมารีวิวกันแค่ biron หนึ่งหนึ่งพอนะครับผมแม่งจะแอคไปไหนวะแต่ช่างมันแล้วไปดูในหนึ่งหนึ่งกันดีกว่าครับผมแล้วใครที่ชอบดูคลิปผมนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับผมแล้วเราก็ไปเริ่มกันเลยดีกว่าครับ โอ้โหหาห้องไวใช่เล่นเลยนะครับแล้วอันนั้นใครวะนะผมมองไม่เห็นแต่เราไปเริ่มกันเลยดีกว่า โดยตัวละครที่เราจะเล่นก็ต้องเป็น biron อยู่แล้วเพราะวันนี้เรามารีวิว biron อีกเนาะ มันจะแอคไปไหนวะแต่ช่างมันแล้วกดเริ่มเกมกันเลยแต่ผมเปลี่ยนเพลงให้หน่อยดีกว่ามันแอคเกิน
ซี บี ดี บี ดี ดอบดอบ yeah yeah ซี บี ดี บี ดี ดอบดอบ yeah ซี บี ดี บี ดี ดอบดอบ yeah yeah ซี บี ดี บี
ว้าวเจอวีร่าก็เหมือนกับในต้นคลิปนั่นแหละแล้วเขาเอา flicker มาด้วยผมจะไหวไหมเนี่ยแต่ผมเชื่อมั่นในตัว biron ตัวละครใหม่อ้าวเกมเริ่มแล้วเหรอเนี่ยแต่ช่างเถอะแต่ผมมีแผนที่จะสู้กับวีร่าอยู่ซึ่งนั่นก็คือไข่ยัดไส้เอาไส้ยัดไข่หั่นหอมใหญ่ใส่มะเขือเทศแครอทอีกพริกหยวกก็เผ็ดเขียวเสด็จเสร็จบรอกโคลีหั่นหมูสับใส่กับสามเกลือหั่นมะเขือเอาไว้กับนี้ซอสซีอิ๊วซอสชาอิ๊วซีอิ๊วคิวมีสุดน้ำดีอะไรก็ไม่รู้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยแต่โดยสรุปก็คือให้มาแอบพุ่มแล้วก็ตี creep นะครับผม แล้วถ้าวีล่าเขามาใกล้ๆนะครับผมก็ใช้ skill สองตีเข้าไปแล้วฟาดเข้าไปแบบนี้นะครับผมแล้วเขาก็จะหนีไปนะ ระหว่างทางที่เขาเคลียร์ creep ในป้อมอยู่นะครับแล้วก็มาแอบพุ่มรอ creep ต่อไปนะครับผมมาแล้วนะครับ creep ต่อไปแล้วเราก็เคลียร์ creep กันเลยนะครับผมอุ้ยอย่ามา stun แบบนี้สิวะโอ้โหอีไปเคลียร์ creep ต่อแล้วอีกเทคนิคนึงนะครับถ้าเขามาแหลมๆแบบนี้เราก็ฟาดไปเลยนะครับผมให้เขา flicker เข้าป้อมไปนะแล้วไหนๆ creep ก็เข้าแล้วผมก็ฟาดไปเลยครับผมแล้วก็ตีเข้าไป ulti เข้าไปครับผมเขาไม่มี flicker ด้วยแต่แต่ผมหนีก่อนก็ได้วะใจผมไม่กล้าพอวะแต่ขอลองอีกสักรอบแล้วกันอุ้ยโอ้ย stun มาแล้ว ulti สวนอีกโอ้โหนี่แหละครับคือถ้าเราเข้าไม่เป็น step มันก็จะเป็นอย่างนี้นะเลือดหายไปจะหมดตัวเลยแต่ผมไม่กลับบ้านนะครับผมผมจะแอบพุ่มนะรอเขามาแบบนี้แล้วก็ ulti ไป แล้วตีฟาดเข้าไปและเอ็กคิวเรียบร้อยตัวแรกครับผมไปแล้วเคลียร์ creep ต่อ และถ้ามีโอกาสให้ตีป้อมก็ต้องตีครับผม โอ้โหผมตีแค่สามทีมาแล้วเหรออย่างไวแล้วเราก็มาแอบพุ่มกันต่อนะครับผม อุ้ยเขารู้ซะด้วยอย่างฉลาดแล้ว creep มาแล้วแบบนี้ก็เคลียร์ creep กันดีกว่าครับแต่ถ้าเขาเข้ามาใกล้ๆเราก็ฟาดไปเลยครับผมและโจมตีไปอ้าวเขาซีซีมาแบบนี้ผมก็หนีสิครับมาฮิวเลือดก่อนมาแล้วก็รอจนกว่า creep จะมานะครับผม แล้ว creep มาแล้วเราก็เคลียร์กันเลยครับผม เคลียร์เสร็จแล้วก็มาตีป้อมกันต่อนะครับผม โอ้โห stun มาแบบนี้ ผมคงตีป้อมไม่ได้แล้วล่ะ ขอกลับมาฮิวเลือดก่อนนะครับ แล้ว creep มาแบบนี้ก็ตีกันเลยดีกว่าครับ เสร็จเรียบร้อยก็รอ creep เข้าแล้วฟาดป้อมไปหนึ่งทีครับผม แล้วเขาตามมาครับจังหวะนี้แล้วโอ้โห ซีซีมา ulti แล้ว skill มาอีกสองรอบเกือบตายผมกลับดีกว่า creep มาแบบนี้ผมก็เคลียร์ creep กันเลยครับผม แล้ว creep มาแบบนี้ต่อผมก็เคลียร์ creep กันต่อเลยครับผม แล้วก็แอบพุ่มนะครับผม อยากฟาดสักทีแต่เขาอยู่ในป้อมผมฟาดไม่ได้ครับ แล้วก็แอบพุ่มรอ creep มานะครับผมหน่ามาแล้วมาแล้วผมก็เคลียร์ต่อเลยนะครับผม โอ้ยโอ้ยโอ้โหอย่างแรงอ่ะ มาของผมออกได้อีกชิ้นหนึ่ง ซึ่งต่อจากนี้มันก็จะมีแต่แอบพุ่มตี creep ล่อบ้างในป้อมนิดหน่อย แล้วก็ผมเปลี่ยนจากดาบฟ้าเนี่ยเปลี่ยนเป็นทอยนะครับ เพราะว่ามันเป็นเวทนะ เราก็เลยต้องเปลี่ยนเป็นทอยแทน และนี่ก็จะเป็นฉากที่ผมเอาชนะวีร่าได้นะครับ creep เข้าแล้วตีป้อมดีกว่าเอาเปิดมาแบบนี้ก็สวยดิผมฟาดไป ulti ตีฟาดไปตีฟาดไป เอ็กคิวไปแบบนี้โจมตีธรรมดาไปเรียบร้อยครับผม ผมจบบ้านแล้ว ผมไม่อยากให้คลิปนานไปกว่านี้จบบ้านดีกว่า ฝ่ายตรงข้ามยอมแพ้เรียบร้อยครับผม แล้วก็ชนะไปนะครับ Victory แล้วก็ชนะไปนะครับผมในสกอร์ สองศูนย์ นะ แล้วก็ต้องลากันไปก่อนนะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องผมกันด้วยนะครับผม แล้วถ้าผมไม่กดติดตามล่ะ ถ้าคุณไม่กดติดตาม คุณก็จะกลายเป็นกบ